สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phatvasa Chanwirat รหัสนักศึกษา สามศูนย์ศูนย์สี่หกหกสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ วันนี้ดิฉันจะมาวิจารณ์งานศิลปะ ซึ่งงานศิลปะที่ดิฉันจะมาวิจารณ์ในวันนี้มีชื่อว่ากินรี ของอาจารย์จักรพันธ์โปษยกิจ มีความในตอนนั้นว่า เมื่อตะวันจะลาลับขอบฟ้า คงเหลือไว้เพียงแสงรำไร และสีม่วงครามอันงดงาม ราวภาพฝันของท้องฟ้า ช่วงเวลาแห่งการครุ่นคิด พิจารณาทบทวน และเป็นชั่วขณะอันตราตรึงประทับใจ เทคนิคของภาพคือ สีพาสเทลบนกระดาษ ขนาดของภาพ สามสิบสาม คูณ ยี่สิบสาม เซนติเมตร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งภาพกินรีที่เห็นอยู่นี้เป็นหนึ่งในภาพชุดนางรำ ศิลปินถ่ายทอดเอกลักษณ์ความงามเผยผิวพรรณของมนุษย์ ในภาพให้เปล่งปลั่งมีชีวิตชีวา ดวงตา ใบหน้าและสัดส่วน รังสรรค์ออกมาได้สวยงาม การตัดเส้นอย่างละเอียด แม้แต่บนเครื่องธนินพิมพาภรณ์ก็ดูพลิ้วไหวได้จริง ยามเมื่อขยับกาย ราวกับภาพเขียนนี้มีชีวิตและลมหายใจ ภาพนี้ใช้พื้นหลังสีม่วงปนน้ำเงิน เป็นสีแห่งความนุ่มนวลและปลอบโยน พื้นหลังจะเป็นสีโทนเย็น และตัวกินรีจะเป็นสีโทนร้อน ทำให้กินรีเด่นขึ้น ศิลปินเน้นการแสดงออกทางใบหน้าที่ดูเศร้า เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ การแต่งกายด้วยชุดเครื่อง คุณค่าด้านความงาม แสดงออกถึงความงามของชุดการแสดงของไทย คุณค่าด้านเนื้อหาสาระ คือการถ่ายทอดเอกลักษณ์ของการแสดงไทย และควรอนุรักษ์ไม่ให้หายไป คุณค่าด้านอารมณ์ความรู้สึก มีการใช้เส้น สี และเงา เป็นความรู้สึกครุ่นคิดพิจารณาทบทวน โดยหลักๆของการวิจารณ์งานศิลปะก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าหากผิดพลาดหรือตกบกพร่องประการใด ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ